ป๊าป๊าช่วยจับค่ะ มามีจะให้ป๊าป๊าที่แบบโหดๆหน่อยโหดกว่ามามีจะให้ป๊าป๊าช่วยจับค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดรอบนี้แล้วยังขึ้นอีกขอโทษทีนะอาจจะต้องมีป๊าป๊ามาช่วยจับแล้วล็อกตัวค่ะหนูอาจจะเสียใจได้นะเห็นปะพูดล่วงหน้าไปเสร็จสรรพเลยถ้าถึงเวลาแม่งขึ้นอีกป๊าป๊าล็อก ล็อกแล้วนั่งกอดเลย นั่งกอดเลยไม่ให้ลุกไม่ให้ขยับตัวไปไหนเลยเสียใจจริงๆด้วยเด็กมันจะเป็นไง ดิ้นแล้วก็ร้องไห้ถูกไหม ในยะนี้กูพูดไว้ก่อนแล้วไหม แม่พูดไว้ก่อนแล้วว่าเป็นไงหนูอาจจะเสียใจได้นะพอมันร้องปุ๊บเป็นไง เสียใจจริงๆด้วยนะ เป็นไงอ่ะป๊าป๊าจับแรงเลยเนาะเพราะว่ายังไงหนูไม่ได้ฟังที่หม่ามาหม่ามาพูดเลยหม่ามีพูดหลายรอบหนูดื้อหนูไม่ได้ฟังเลย ดื้อเลยเลยไม่ได้ทันฟังเลยเนาะ หลายครั้ง